ทำไม ที่ฉันไปตามดู เท่าที่ฉันตามดูนพเก้า เพราะอะไรสมุนไพรของคุณน่ะ คนนั้นก็บอกว่าเป็นไขมันสามร้อยตอนนี้เหลือร้อยกว่าเคยเป็นเนื้องอกมันก็ขับออกอ้าวแล้วไปตรวจอ้าวไม่มีเนื้องอกอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็ไปอ่านเจอนะคะเขาก็เก็บข้อมูลเขาบอกเลยเขาเก็บข้อมูลเลยเขาถามครูว่า คุณใส่อะไรลงไป ทำไมคนกินน่ะหลากหลายโรคอ่ะถึงได้ผลลัพธ์ทุกคนเลย คุณใส่ยาหรือเปล่า คุณใส่สเตียรอยด์หรือเปล่า คุณใส่สารต้องห้ามหรือเปล่าโอ้แม่เจ้า เพราะว่า โรคเหล่านี้นะ คือถ้าใส่สเตียรอยด์ มันจะไปหยุดยั้งยับยั้งการเจริญเติบโตช่วงขณะโอ้โห ทุกคนมันพีคในพีคอ่ะ ครูก็เลยอธิบายให้ฟังแบบนี้ฟังนะคะ เรานำไปตรวจหาสารเคมีหาสารสเตียรอยด์หาสารปนเปื้อนหาสารหนูหาสารทุกหาสารนะคะเรียบร้อยแล้วแล้วทุกครั้งก่อนผลิตต้องมี ฮาลาลตรวจสอบต้องมีกลุ่มตรวจสอบนะคะไม่งั้นเราไม่ได้ฮาลาลโอท็อปเพราะฉะนั้นของเราไม่มีสเตียรอยด์ไม่มียาใดๆทั้งสิ้น เราไม่ใช่ยาผีบอก เราไม่ใช่สมุนไพรที่ใส่สารเสพติดหรือสารปนเปื้อนหรือสเตียรอยด์เพื่อยับยั้งหรืออะไรก็ตาม แล้วทำไมกินแต่ละโรคมันดีขึ้นทุกคนฟังครูให้ดีนะคะสมุนไพรในแต่ละตัวที่เราคัดเข้ามาเนี่ยที่เราคัดใส่มาในหนึ่งซองเนี่ยค่ะคุณไปดูด้านหลังนะว่าเราใส่อะไรบ้าง นะคะ ทุกคน สมุนไพรที่เราคัดมาแต่ละตัวคุณลองไปดูให้ดีแล้ว search หาใน Google เลย คุณไปสังเกตดีๆสิ ส่วนใหญ่สมุนไพรที่ครูคัดให้คุณกินเนี่ย จะช่วยในเรื่องของการบำรุงทั้งนั้นเลย คุณกำลังถูกครูบำรุงคุณน่ะเข้าใจไหมโดยคุณไม่รู้ตัว เพราะสมุนไพรที่เราเลือกเราไม่ใส่สารสกัดนะคะเราจึงไม่ให้ใครเรียกเขาว่าสารสกัด เพราะเราไม่ใส่สารสกัดค่ะเราใช้สมุนไพรแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์จากแหล่งปลูกทุกคนฟังนะคะเพื่อเป็น ให้คุณนะคะได้รับรู้ไปพร้อมๆกันสมุนไพรของครูไม่ได้ไปซื้อตามบ้านเอ้ยใครปลูกฉันซื้อไม่ใช่ค่ะสมุนไพรของนพเก้าฟังให้ดีนะคะทุกคนมีแหล่งปลูกที่ชัดเจนเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ในการ เซ็นรับซื้อเพราะฉะนั้นหนึ่งเรื่องของอายุสองเรื่องการใช้ยาเราห้ามใช้ยาเคมีนะคะแล้วเราซื้อแหล่งปลูกที่ได้คุณภาพเท่านั้นเราจะไม่ซื้อสเปะสปะเพราะฉะนั้นครูถึงอยากจะบอกว่าทำไมเรากินชาแล้วอ่ะมันถึงคนนั้นบอกว่าดีคนนี้ไม่ใช่ยาผีบอกแต่กำลังจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราบำรุงร่างกายเรากินเข้าไปอย่างเงี้ยทุกคนมันเข้าไปบำรุงพอไปคำว่าบำรุงเซลล์เอยนะคะเซลล์เอยอะไรเอยเราฟื้นฟู มันเหมือนอ้าวทำไมกินไปกินมาผิวเราขาว เออ เฮ้ยใส่ยาหรือเปล่า ใส่ยาที่ว่ากินไปแล้วผิวขาวหรือเปล่า เออ มีเหตุผลเว้ย ก็เอาไปตรวจสิจ๊ะนะคะ ก็เอาไปตรวจสิจ๊ะ ก็เขาก็เอาไปตรวจกันแล้วว่ามันไม่มียา นั่นแสดงว่าในสมุนไพร มันมีตัวบำรุงค่ะ บำรุงผิวพรรณ ต้านอนุมูลอิสระ อ่า เคยได้ยินกันไหมต้านอนุมูลอิสระ สมุนไพรเก้าชนิดมันทำงานร่วมกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมองค์รวมแล้วสุขภาพถึงได้ดีขึ้น ถ้าวันนี้น้ำเลือดคุณดี การไปเลี้ยงสมองคุณ คุณก็ฉลาดขึ้น นอนหลับสบายขึ้น หัวใจคุณก็ทำงานครัวแปดปีค่ะ เช็คได้เลย แปดปีไม่กินยาละลายลิ่มเลือด แปดปีไม่หาหมอรักษาโรคหัวใจอีกเลย แปดปีครูใส่อวัยวะเทียม แล้วอวัยวะเทียมของครูนะคะทุกคน ต้องกินยาละลายลิ่มเลือดตลอดชีวิต นะคะ ทีนี้คุณคิดดูนะว่าทำไมครูอะค่ะ แปดปีแล้วนะ ที่ครูไม่กินยาเคมี ไม่ไม่กินยาเคมีดูแลร่างกาย อย่างที่เราบอกว่าเรารู้กลไกการทำงาน ถ้าวันนี้น้ำเลือดน้ำเหลืองเราดี ทุกคน น้ำเลือดดี น้ำเหลืองดี แน่นอนที่สุดค่ะ เวลามันไปเลี้ยงร่างกายของเรา เลือดเราดี หัวใจเราก็ต้องดีทุกคน เลือดเราดี เราก็ต้องนอนหลับดี เลือดเราดี สมองเราก็ต้องดี เลือดเราดี ผิวพรรณเราก็ต้องดี เพราะโดยรวมแล้วเซลล์เราดีจบเลย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เซลล์เราดี ทุกอย่างมันจบ